ข้อนี้คือเรื่องความหนาแน่นค่ะไปเร็วเลยนะมีมวล เดี๋ยวจะมีทางลัดกว่าลัดอีกเนาะมีมวลคือ M ใช่ป่ะหนูรู้อยู่แล้วเนาะ M คือ200กรัม M มาจาก mass นะ บรรจุน้ำอยู่เต็มแล้วน้ำคือมีภาชนะถ้วยยูเรกาเหมือนที่ครูน้ำบอกเมื่อวานอันนี้เด็กๆทุกคนรู้อยู่แล้วมีน้ำล้นออกมาก็คือการแทนที่น้ำตัวนี้เกิดการแทนที่น้ำมันก็คือปริมาตรค่ะแทนที่น้ำ ก็คือปริมาตรเพราะฉะนั้นมันคือค่า V ค่ะ volume ใช่ไหมคือ50ลูกบาศก์เซน สูตรที่ทุกคนรู้ตั้งแต่ป .4 ป .5 ป .6 รู้ทั้งหมดคือความหนาแน่นหายังไงเอ่ย ความหนาแน่นหรือ density ข้อสอบถ้าเป็น EP บางที่ก็จะออกเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษปกติในคอร์สครูวันก็จะมีข้อสอบที่เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยมีข้อสอบที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่า gifted และ EP บางที่สอบเป็น Science หาได้จาก M ส่วน V ค่ะจบเลยตอบ 4 ถูกต้อง200 กรัมต่อ50 ลูกบาศก์เซน ไม่มีปัญหาเนาะตอบ 4 กรัมต่อลูกบาศก์เซนคราวนี้จะพาไปดูว่า นี่เสร็จแล้วนะ <laughs> ข้อนี้เสร็จแล้วคือจริงๆเด็กบางคนคิดเลขในใจได้คำตอบเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าหนูอยู่ในข้อสอบอย่าลืมว่าไม่ใช่อยู่ในข้อสอบ ถ้าหนูอยู่ในห้องสอบแล้วหนูนั่งทำข้อสอบล้าไปแล้วผ่านไป2ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเหนื่อยและลืมสูตรทำไงเอ่ยอันนี้ทางลัดนะ ทางลัดทางสุดท้ายแล้วถ้าหนูจำไม่ได้จริงๆดูที่หน่วยค่ะอันนี้คือทางลัดทางสุดท้ายไม่แนะนำให้ทำตั้งแต่ทางแรก เป็นการ confirm ว่าหนูจำมาถูกไหมดูที่หน่วยเลยค่ะคำถามก็ถามว่ากรัมต่อลูกบาศก์เซนเขาต้องการกรัมต่อคือการหารโอเคป่ะลูกบาศก์เซนคือ cm กำลัง3คือแค่นี้นี่คือทางลัดหนูก็ไปดูในโจทย์ กรัมอยู่ตรงไหนอ่ะโจทย์บอกว่า200กรัมอยู่ตรงนี้200กรัมอยู่ตรงนี้ ลูกบาศก์เซนอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้50จบเลยได้4เท่ากัน ควรเลยบอกว่า10วินาทีหนูต้องได้คำตอบแล้วนี่คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคค่ะมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ถ้าหนูทำข้อสอบมาเยอะพอทำข้อสอบมามากพอเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นเองเวลาหนูฝึกทำโจทย์เยอะๆ โอเคนะ